สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้เผยแพร่เอกสารข่าวกรณีศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยกรณีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ของนายณฐพรโตประยูร พลโทยอดชัยยั่งยืนและพลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้ว ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยกรณีที่นายณฐพรโตประยูรและคณะร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการจัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภาของคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและให้มีคำสั่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งและสมาชิกวุฒิสภาหยุดปฏิบัติหน้าที่ นับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำสั่งรับคำร้อง นายณฐพรโตประยูรและคณะขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม ว่าถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม จากคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ถูกร้องในการจัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภาตามพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เริ่มกระบวนการจนถึงการประกาศรับรองผลไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายหลักนิติธรรมและกระทำการขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญทำให้การเลือกสมาชิกวุฒิสภาเป็นไปโดยไม่สุจริตหรือเที่ยงธรรมมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน และต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา สาม มาตรา ห้า มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด และมาตรา หนึ่งร้อยแปด ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยการอภิปรายแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องคำร้องเพิ่มเติมและเอกสารประกอบคำร้องปรากฏว่าคำร้องเรียนที่ผู้ร้องยื่นต่อผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นเป็นคำร้องเรียนตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสามสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งโดยไม่ใช่การยื่นคำร้องตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม อีกทั้งผู้ร้องอ้างว่าตนถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญแต่ปรากฏว่าผู้ร้องไม่ใช่บุคคลที่ถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพโดยตรงอันเกิดจากการกระทำของผู้ถูกร้องกรณีไม่ต้องด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม ประกอบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบหก วรรคหนึ่งประกอบกับการกระทำของผู้ถูกร้องเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายหากผู้ร้องเห็นว่าเป็นการละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพอาจใช้สิทธิทางศาลได้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบห้า วรรคสาม ส่วนกรณีขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเลือกสมาชิกวุฒิสภาตั้งแต่เริ่มกระบวนการจนถึงการประกาศรับรองผลการใช้บังคับมิได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา ห้า นั้นรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญได้กำหนดกระบวนการร้องหรือผู้มีสิทธิ หรือผู้มีสิทธิ์ขอให้ศาลพิจารณาวินิจฉัยไว้เป็นการเฉพาะแล้วตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บ สอง ซึ่งมาตรา สี่สิบหก วรรค สาม บัญญัติให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณา ดังนั้นผู้ร้องไม่อาจยื่นคำร้องดังกล่าวตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์มีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย ทั้งนี้นายณัฐพรโตประยูรและคณะได้ยื่นขอคัดค้านคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญที่ สามสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยและขอให้ทบทวนคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวรวมทั้งขอให้มีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยการอภิปรายแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องต่อเนื่องและเอกสารประกอบมีลักษณะเป็นการขออุทธรณ์คำสั่งศาลรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่มีบทบัญญัติให้บุคคลมีสิทธิอุทธรณ์คำวินิจฉัยหรือคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญผู้ร้องไม่อาจอุทธรณ์คำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญกรณีไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม ดังนั้นผู้ร้องไม่อาจยื่นคำร้องดังกล่าวตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์มีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย พลโทยอดชัยยั่งยืนซึ่งขอร้องให้ศาลวินิจฉัยว่าการจัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภาของคณะกรรมการการเลือกตั้งขัดต่อรัฐธรรมนูญและให้ประกาศให้การเลือกสมาชิกวุฒิสภาเป็นโมฆะ พลโทยอดชัยยั่งยืนผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม ผู้ร้องกล่าวอ้างว่าตนเป็นผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพจากการกระทำของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่ไม่ได้ดำเนินการตรวจสอบและรับรองคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาตามหนังสือรับรองความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์หรือการทำงานในกลุ่มที่สมัครสวสี่อีกทั้งผู้ถูกร้องออกประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องการมีลักษณะอื่นๆในทำนองเดียวกันตามมาตรา สิบเอ็ด วรรค สอง แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดให้ลูกจ้าง ในหน่วยงานของรัฐสามารถสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภากลุ่มการบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคงได้ขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้สมาชิกวุฒิสภาต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในกลุ่มที่สมัครการกระทำของผู้ถูกร้องเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมและเป็นโมฆะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด และ สองร้อยยี่สิบสี่ วรรค หนึ่ง วงเล็บ หนึ่ง และ สอง ผลการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยการอภิปรายแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องปรากฏว่าการกระทำของผู้ถูกร้องเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายหากผู้ร้องเห็นว่าเป็นการละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพผู้ร้องอาจใช้สิทธิทางศาลได้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบห้า วรรค สาม ส่วนกรณีขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้การเลือกสมาชิกวุฒิสภาเป็นโมฆะนั้นรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญได้กำหนดกระบวนการร้องหรือผู้มีสิทธิ์ขอให้ศาลพิจารณาวินิจฉัยไว้เป็นการเฉพาะแล้วตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บ สอง ซึ่งมาตรา สี่สิบหก วรรค สาม บัญญัติให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณา ดังนั้นผู้ร้องไม่อาจยื่นคำร้องดังกล่าวตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองหนึ่งสาม ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์มีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่รับคำร้องไว้พิจารณากรณีพลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้วและคณะซึ่งมีรายชื่อเป็นสมาชิกวุฒิสภาสำรองขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่าสมาชิกภาพของสมาชิกวุฒิสภา ของพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรและคณะซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาจำนวน เก้าสิบสอง คนร่วมกันลงลายมือชื่อยื่นหนังสือต่อประธานวุฒิสภาขอให้ส่งคำร้องไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อขอให้พิจารณาไต่สวนและดำเนินการกับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดี ดี เอส ไอ กรณีเสนอเรื่องการขออนุมัติให้ดำเนินการคดีความผิดอ้างยี่ต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาเป็นคดีพิเศษและการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบของคณะกรรมการคดีพิเศษกับพวกรวม สิบเอ็ด คนกรณีสมคบกันในความผิดฐานฟอกเงินของบุคคลหรือคณะบุคคลตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้า และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องเป็นพิเศษ อีกทั้งการเสนอเรื่องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ และ ห้า หรือไม่ เป็นการใช้สถานะหรือตำแหน่งของการเป็นสมาชิกวุฒิสภากระทำการอันมีลักษณะเป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองในการปฏิบัติราชการหรือดำเนินการในหน้าที่ ประจำของข้าราชการหรือของหน่วยงานราชการขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วงเล็บหนึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยการอภิปรายแล้วเห็นว่าผู้มีสิทธิยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยคดีเกี่ยวกับการสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ประกอบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด วงเล็บ ห้า นั้นรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคหนึ่ง บัญญัติให้สิทธิ์แก่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของแต่ละสภา มีสิทธิ์เข้าชื่อร้องต่อประธานสภาที่ตนเป็นสมาชิกว่าสมาชิกภาพของสมาชิกคนใดคนหนึ่งแห่งสภานั้นสิ้นสุดลงเพื่อให้ประธานแห่งสภาที่ได้รับคำร้องส่งคำร้องนั้นไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัย หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งมีสิทธิยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญในคดีดังกล่าวได้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสี่ เมื่อข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องปรากฏว่าผู้ร้องเป็นเพียงผู้มีรายชื่อเป็นผู้ได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภามิได้มีสถานะเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่มีสิทธิ์เข้าชื่อร้องต่อประธานวุฒิสภาเพื่อส่งคำร้องนั้นไปยังศาลรัฐธรรมนูญและมิได้เป็นผู้มีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้แต่อย่างใดกรณีจึงไม่ต้องด้วยหลักเกณฑ์และเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคหนึ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญจะรับไว้พิจารณาวินิจฉัย ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์มีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย